ตอนนี้แหววอยู่ในโรงรถจ้ะ ดูเวลาแหววพูดเนี่ย ควันแหววออกปากเลยดู ว่าหนาวขนาดไหน สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววจะพาทุกๆคนมาดูอะไร เขาบอกว่าหิมะจะตกเนาะวันนี้ แต่ว่าพอตกลงมาแล้วมันไม่ใช่หิมะจ้ะ มันเป็นเม็ดเหมือนเม็ดอ่า ลูกเห็บอะแต่ว่าเป็นเม็ดเล็กๆจ้ะดู ความหนาวอะ ได้ยินเสียงกันไหมเนี่ยเสียงมันจะ พอเวลามันตกลงมาโดนพื้นอะเพราะมันเป็นเม็ดน้ำแข็งจ้ะเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าหิมะเนาะที่ที่ขาวๆอะ แต่เป็นเม็ดอ่าน้ำแข็งแทนจ้ะ อุ้ยยังเย็นเลยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เนี่ย เป็นเม็ดกลมๆสีขาวๆเป็นหิมะจ้ะแต่ว่าเป็นเหมือน เขาไม่ได้เรียกหิมะนั่นเป็นเหมือนน้ำแข็งอะเพื่อนๆเนี่ย ว่าเย็นเย็นมือ รถนั่นรถอ่ากวาดอ่าหิมะบนถนนจ้ะ เราจะพาไปเดินดูใกล้ๆ หิมะที่ตกลงมาเหมือนอ่ะเม็ดสาคูเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เนี่ยเราจะให้ดูใกล้ๆจ้ะ เนี่ย โอ้ยกล้องเราก็ไม่โฟกัสเลย เนี่ย เหมือนเม็ดสาคูเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ Oh, it feels so weird.
It's so cold too หนาวมากๆเลยลูก ดูมือแบบแบบเย็นมากๆเลยเย็นจนแบบชาเลยอ่ะ
Look at all the icicles.
ดูกลายเป็นอ่าน้ำแข็งเลยจ้ะจะให้ดู อู้อู้ด้วย เนี่ยเป็นน้ำแข็งเลย
The whole car is frozen.
รถแถวกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยจ้ะเนี่ย เป็นน้ำแข็งเป็นแผ่นเกาะติดไปเลย ต้องรอให้มันละลายเองจ้ะเพราะเป็นน้ำแข็งเลยด้วย
Oh, wait, um,
อะไร
Are you kidding me? It didn't work. It didn't work.
เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะด้วย กระจกแบบเป็นแผ่นน้ำแข็งเลย
Okay, okay.
เราจะลดกระจกลงมาจ้ะ
Lower the window. Oh guys, it's not working. Like, maybe it is. Is it working?
เราเลื่อนเราเลื่อนกระจกไม่ได้จ้ะเพราะว่าน้ำแข็งมันติดไม่เต็มเลย เราเลื่อนกระจกไม่ได้จ้ะ หนูกินเหรอลูกกินน้ำแข็งเหรอคะ
Oh, it's cold.
รถบิลลี่กลายเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะดู เคลือบน้ำแข็งไปทางคันเลยเด้อ เนี่ยที่เราจับไปเนี่ย เป็นแผ่นน้ำแข็งไปหมดเลยจ้ะ เอว ไปกินทำไมลูก น้องเจตตากินหมดทุกที่เลยน้ำแข็ง
I ate the one on the top, so it's fine.
นางบอกว่านางกินของบนบนไม่เป็นไรสะอาดดีเสียง นางบอก
Ah, some just went down my back.
นางไหมลูก
It's cold. Cut. Thank you so much for watching. Make sure you like and subscribe. And make sure you turn the notification bell on. Bye!